Honda Scoopy i รถมือเดียวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม แล้วเป็นตัวท็อปล้อแม็กรีโมทด้วยนะฮะ คันนี้นี่สวยอย่างมาก คันนี้ใสกริบเลยนะคุณผู้ชม ถามว่ามีรอยไหม มีตามการใช้งานบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับเยอะนะฮะ ถือว่าน้อยมากๆด้วยนะครับ ผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล้อแม็กตัวท็อปสุดที่เป็นกุญแจ keyless นะครับผมวิ่งมาแค่หมื่นกับเจ็ดร้อยโล และที่สำคัญคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้เบาะหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ มี book service ด้วยนะคุณผู้ชมมีคู่มืออีกต่างหากนะฮะ และ book service เข้าศูนย์ตอนพันโลกับ หกพัน กว่าโลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบถัดไปก็คือ หมื่นสองพัน โล ซึ่งยังไม่ถึงนะฮะ คุณสามารถเอาไปเข้าประกันศูนย์ต่อได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ แล้วสภาพทั้งคันนะฮะไม่ล้มชนหนักมาแต่อย่างใด มีขีดข่วนตามการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้แต่ผมว่ารับได้นะ ใครที่หาไปใช้งานนะครับอยากได้สวยๆผมว่าคันนี้มันก็สวยแล้วนะครับผมมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะอ่าหินดีดบ้างเบียดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอ่าพวกแบบล้มชนหนักไม่มีนะครับผมขออภัยนะมีสะอึกด้วยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น generation ที่สี่นะครับผมซึ่งเป็น generation ที่ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเหมือนกันนะครับขี่ดีขี่ทนแล้ว generation เนี้ยนะครับผมเป็น generation ที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบโครงเฟรมนะครับให้ซับแรงกระแทกได้มากยิ่งขึ้น จะสังเกตได้ว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับสกูปปี้ตัวนี้มันจะซับแรงไปที่เฟรมนะครับทำให้คนที่นั่งอยู่เนี่ยฮะได้รับแรงกระแทกกระเทือนเนี่ยน้อยลงจากตัวที่แล้วนะครับอ่ะโอเคนะฮะแล้วก็นี่นะครับที่พักเท้านะครับผมไม่มีลูกยางนะเพราะฉะนั้นล้างสบายใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวมันมันหลุดด้วยนะครับเครื่องยนต์น่าเสียดายยังเป็น อี เอส พี อยู่นะครับมันก็ดีแล้วล่ะประหยัดน้ำมันห้าสิบโลลิตรได้แล้วล่ะแต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้นะผมแนะนำว่าถ้าเกิดแบบเอ้ยถ้าผมอยากไม่ใช่แนะนำผมอยากให้มันเป็น อี เอส พี Plus ผมว่ามันจะประหยัดน้ำมันได้โหดขึ้นกว่านี้อีกเพราะว่าตัวนี้แค่ลำพังเนี่ยแค่นี้คนก็ขับได้ประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลลิตรกันอยู่แล้วนะครับใน Scoopy i Generation นี้นะฮะอ่ะหน้าจอนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย โลเท่านั้นลองกดดูนะครับผมนี่เห็นไหมห้าสิบเอ็ด โลลิตรถือว่าประหยัดมากๆนะแล้วมี idling stop มาให้ด้วยนะครับคือครบครันเลยทีเดียวตัวด้านกระเป๋าด้านข้างหน้านะครับผมก็เป็น power outlet นะฮะสามารถเสียบมือถือได้แขวนแกงตรงนี้ก็ได้ที่วางเท้าเรียบวางของวางกระเป๋าสบายนะครับใต้เบาะกว้าง helmet อิ่มนะอ่ะตัวนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผมน่าเสียดายที่ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้ธรรมดาแต่ข้อดีของมันก็คือตามต่างจังหวัดเนี่ยหาเปลี่ยนง่ายเหลือเกินนะครับโอเคมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับผมกำสตาร์ทปุ๊บนี่ทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยจับถ้อยเสียตอนนี้ก็ยังได้นะครับเครื่องเย็นๆนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะอ่าจับให้ดูเลยนะครับว่าเครื่องเย็นๆนะควันขาวไม่มีนะครับรอบเดินเบา mapping sensor ทำงานดีเห็นไหมครับมันเด้งรอบขึ้นวืดแล้วมันก็ต่ำลงให้เลยนะครับควันขาวไม่มีนี่เห็นไหมฮะควันขาวไม่มีนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยใช้ได้เลยนะฮะอ่ะแล้วก็นี่ครับหน้าปัดเรือนไมล์นะบิดคันเร่งให้ดู นี่ ความเร็วขึ้นปกติเลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมระบบไฟมาเช็คกันไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับไฟเลี้ยวซ้ายอ่ะไฟเลี้ยวขวาครบถ้วนนะครับผมด้านหน้าติดแล้วด้านหลังติดด้วยนะครับผมกำนี่ไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะ idling stop นี่ทำงานหมดแล้วตัวนี้เนี่ยมีตัวเตือนแบตเตอรี่ด้วยสมมุติแบตเตอรี่ใกล้หมดมันจะขึ้นเตือนสีแดงนะครับแบตเตอรี่อ่ารีโมทถ้าใกล้หมดมันจะกระพริบนานนะครับอ่าง่ายๆแค่นี้เองนะครับแล้วก็ปุ่มมีปุ่มเดียวก็แค่กดเลื่อนดู total trip กดเซตก็คือกดค้างเข้าไปนะครับมอกแผ่นป้ายคำเตือนทุกอย่างเดิมโรงงานทุกชิ้นมีครบนะครับขออนุญาตดับเครื่องนะอ่าตัวนี้นะครับผมปุ๊บ ตัวนี้นะฮะกุญแจรีโมทมีไม้ไอติม book service มีครบ อันนี้คันนี้ถือว่าครบถ้วนเลยนะฮะ idling stop อะไรมีครบถ้วน ตัวหนังสืออะไรต่างๆ นานาเนี่ยยังคมชัดอยู่กระจกสวยใสพร้อมใช้งานมา ตัวนี้เวลาจะสตาร์ทนะครับ กดให้ดูที กดหนึ่งทีนะครับผมจะมีสัญลักษณ์กุญแจขึ้นบิดนี่บิดพอบิดปุ๊บ บิดตามเข็มนาฬิกาปุ๊บมันก็จะขึ้นมากวาดแบบนี้แล้วก็กำเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับวิธีการสตาร์ทนะ คุยกันเรื่องราคากันดีกว่าประหยัดน้ำมันขนาดนี้นะครับเราปีสดใหม่ด้วยนะปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะ ขายราคาเท่าไหร่กันนะฮะตัวนี้เปิดราคาสุดเร้าใจ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชม รถบ้านแท้ๆนะครับผม สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเล่มพร้อมชุดโอนครบ book service มีเข้าศูนย์ทุกระยะอีกต่างหากไม้ไอติมก็ครบด้วยคันนี้ที่ใครหาอยู่นะ ผมบอกได้เลยห้ามช้าแล้ว สามแปดเก้า คุณผู้ชม สามหมื่น กว่าเดี๋ยวนี้ได้ Gen สี่แล้วอ่ะต้องเร็วต้องไวเลยนะฮะให้เร็วเลยนะครับราคา สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานี อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยนะฮะโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ ห้าร้อย บาท อยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยแค่นั้นเองนะครับและสำหรับใครที่อยากจะขายรถอย่าเพิ่งขายใคร ถ้ายังไม่เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับบางทีเนี่ยไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าคุณไปขายใครก็ไม่รู้นะฮะเกิดเอาไปไม่ยอมไปโอนนะครับเอาไปขนสิ่งผิดกฎหมาย หรือว่าเอาไปทับเส้นทึบเอาไปผิดกฎจราจรนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าปวดหัวตามมา แต่ถ้าเกิดขายให้ Wolfper Bike นะครับเราดูแลให้หมดนะครับเรื่องเรื่องเอกสารนะฮะไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงจากมิจฉาชีพเลย เพราะว่าเรามีทีมงานของเราเองนะฮะเตรียมเอกสารไปให้เซ็นถึงหน้าบ้านครับคุณผู้ชมสบายใจหายห่วงได้แน่นอนนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าใครที่หา Scoopy อยู่คันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะให้เร็วให้ไวเลย ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า เบาะใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ใช้ยาวๆกันได้แน่นอนนะครับผมโทรมาได้เลยนะ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า จะขายรถทักไลน์ส่งรูปรอบรอบคันมาเลยนะครับ ใครจะซื้อ Honda Scoopy i มือหนึ่งนะครับให้มาดูคันนี้ก่อนเลยนะฮะตัวนี้ Scoopy i ปี สองพันยี่สิบห้า วิ่งแค่ สี่ร้อย โลนะครับยางใหม่ทุกอย่างใหม่ดิสเบรกใหม่ก็คือมัน สี่ร้อย โลแท้เลยนะฮะชุดสีเดิมโรงงานทุกชิ้นใส่ชิวหน้ามาให้แล้วด้วยนะครับและตัวนี้เป็นตัวยอดนิยมนะฮะเป็นตัว Prestige นะครับผมเดี๋ยวมาให้ดูอะไรนี่นะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ย Honda เขารับประกันเป็น ห้า ปี ห้าหมื่น โลแล้วนะครับในสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะคือขยายระยะรับประกันนะครับจากเดิมเนี่ยสามปี สามหมื่น โล แล้วก็อุปกรณ์หัวฉีด ห้า ปี ห้าหมื่น โล ตอนนี้รับประกันคุณภาพเนี่ยก็คือเรียกว่าทั้งคันนะฮะ ห้า ปี ห้าหมื่น โลเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ฮะเข้าศูนย์ตอน สามร้อย โลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คู่มือมีเล่มพร้อมชุดโอนครบ รถบ้านมือเดียว สติกเกอร์ service ก็มีมาให้อุปกรณ์ใต้เบาะยังครบ ใต้เบาะขาวสะอาดสว่างเรียบนะครับผมนี่ฮะไม่มีขี้เกลือนะครับเลขคอเลขเครื่องอะไรพวกนี้ตรงครบทั้งหมดนะครับตัวนี้เนี่ยทำไมถึงยอดนิยมรู้ไหมครับเพราะว่าอันดับแรกเลยนะฮะมันเป็นตัวกุญแจนะครับแต่ได้ล้อแม็กคือตัวกุญแจเนี่ยข้อดีของมันก็คือจะมีสตาร์ทเท้าให้มาด้วยใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับคือเวลาแบตอ่อนหรือมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะครับคุณสามารถสตาร์ทเท้าแล้วไปต่อได้ไม่ต้องกินข้าวลิงอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นตัวกุญแจรีโมทต้องหมั่นดูแลเรื่องอ่าแบตเตอรี่นิดหนึ่งนะครับผมล้อแม็กแท้นะครับผมอ่าก้านเบรกนะครับไอ้ก้านแม็กเนี่ยจะเป็นรูปแบบใหม่ตันขึ้นสวยขึ้นและทรงแบบนี้แข็งแรงโคตรๆเลยนะครับ mark เดิมตามจุดต่างๆอยู่ครบรถสี่ร้อยโลแท้ยางใหม่ขนยางยังอยู่นะครับรูปแบบดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะไฟท้ายอะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วจะไม่ใช่แบบว่าเป็นรูปตัว C แล้วนะครับแต่ผมว่าตัวนี้ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่ด้านหน้าเนี่ยนะครับผมจะต้องบอกว่าบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับผมนี่อันนี้เป็นพวกแบบกองแอบเป็นหม้อลมนะครับผมทนแน่นอนนะฮะแล้วดูด้านหน้านะครับผมบางคนชอบบางคนไม่ชอบบางคนก็บอกว่าเป็น เครื่องทำน้ำอุ่นเคลื่อนที่ <laughs> นะครับผมแต่ส่วนตัวผมผมชอบนะดีไซน์มันล้ำดีนะครับมันสวยดีแต่เช่นเดิมครับผมก็ยังเป็นไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้ธรรมดาเช่นเคยนะครับแต่สวยมากยิ่งขึ้นและก็ยังเป็น อี เอส พี ธรรมดาเช่นเคยยังไม่ได้เป็น อี เอส พี Plus แต่ประหยัดน้ำมันมากนะคุณผู้ชมนะอ่ะกุญนี้กุญแจเห็นไหมครับกุญแจแท้ครบสองดอกนะครับกุญแจคือเวลาจะแชร์ให้พ่อบ้านแม่บ้านนะครับมันง่ายมันก็แค่ถอดเอากุญแจไปแต่ถ้ากุญแจรีโมทเนี่ยตอนซื้อมือหนึ่งเขาให้มาแค่ดอกเดียวไงถ้าเราจะทำเพิ่มก็ตีสักพันหนึ่งนะฮะมีแน่นอนนะครับอันนี้สี่ร้อยโลแท้นะครับ total นะเราสามารถกดปุ่มดูได้อีกนะฮะกดเป็นทริปนะครับแล้วก็กดเป็นกิโลลิตรนะฮะนี่ห้าสิบกว่าโลลิตรนะครับนี่ขนาดยังไม่ run-in นะฮะถ้า run-in แล้วเนี่ยบางคนขี่เนี่ยได้หกสิบโลลิตรเลยประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคันนี้นะเรียกว่าหายใจรดต้นคอกับพวกเวฟเลยนะครับ Idling Stop นะครับมีมาให้เปิดปิดติดได้นะครับแล้วไฟ eco เนี่ยใหญ่มากเลยนะฮะตรงหน้าปัดหน้าจอเนี่ยนะครับขึ้นมาตรงนี้เลยนะเวลาเห็นทีคือสว่างตาแตกกันไปเลยว่าแบบเอ้ยประหยัดประหยัดแบบตะโกนนะครับผมมาสตาร์ทรถกันดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้างนะฮะเครื่องยนต์นะจับถ้อยเสียให้ดูนะครับเครื่องยนต์เย็นๆนะมาสตาร์ทกันหน่อยดีกว่ากำสตาร์ทปึ๊บแล้วเนี่ย fairing นะครับเขาค่อนข้างจะแบบเป็น aerodynamic ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับ fairing ที่ครอบคลุมปั๊มเบรกไปด้านหน้าด้วยนะฮะอันนี้ผมว่าสวยงามดีนะแล้วก็บังแดดบังฝนให้ระบบสายไฟข้างในได้ดีนะครับมาดูระบบไฟกันต่อดีกว่านะครับผมไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับโอ้โหมันทรง robot มากๆเลยนะฮะเหลี่ยมๆเลยเห็นไหมตรงกลางนั่นคือไฟสูงนะครับคุณผู้ชมไฟต่ำจะเป็นด้านข้างสองข้างนะครับไฟเลี้ยวนะครับผมด้านซ้ายติดครบครับด้านขวามาครับด้านขวาหลังนะครับ นี่ฮะมาเรียบร้อยนะครับไฟท้ายไฟเบรกนี่ทำงานครบถ้วนนะครับไฟเลี้ยวซ้ายมาครบหมดนะครับควันขาวไม่มีนะฮะบิดคันนี้ให้ดู นี่ไม่มีควันขาว บิดเป็นมานุ่มๆแล้วดูคันเร่งนะฮะ โอ้โหโคตร smooth นะครับความเร็วขึ้นนะฮะนี่ฮะรถไฟอีโก้ประหยัดนี่ประหยัดแบบตะโกนนะครับผมไฟส่วนชิวหน้านะครับบังลมได้ดีวิสัยทัศน์ดีเห็นไหมครับสมมติเรามาอยู่นี้เห็นไหมมือผมคมชัดไม่มีมัวเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้ขออนุญาตดับเครื่องนิดหนึ่งนะครับผมประหยัดน้ำมันขนาดนี้เนี่ยประหยัดพอๆกับเวฟร้อยยี่สิบห้าเลยนะเอาจริงๆนะครับแล้วก็ได้อ่าเบรกนะครับดิสเบรกหน้าหลังเบรกดรัมนะครับผมเป็น Nissin นะฮะเบรกเอาอยู่แน่นอนพ่อบ้านแม่บ้านใช้งานได้สะดวกสบายใต้เบาะเป็น helmet in เบาะนั่งสบายหนานุ่มนะครับน้องๆนักศึกษาเอาไปใช้งานก็ดีปัญหาน้อยซ่อมง่ายดูแลง่ายศูนย์มีทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับต้อง Honda เลยนะฮะ Honda Scoopy ครองใจใครหลายๆคนแน่นอนนะครับผมมาส่วนของเรื่องราคากันดีกว่านะครับผมตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่กันรถสี่ร้อยโลนะคุณผู้ชมมือหนึ่ง ห้าหมื่นกว่าคันนี้นะครับผมวิ่งแค่สี่ร้อยโลมีชิวแต่งด้วยนะฮะเปิดราคาไม่แพงนะคุณผู้ชม สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเอาง่ายๆเอาคุณผู้ชมง่ายๆเลยนะ search ดูนะ Scoopy ถ้าเกิดเป็น generation ที่สี่เนี่ยยังขายกันอยู่สี่ต้นๆเลยถูกไหมครับแต่นี่ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมขายแค่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทคุณผู้ชมขายเอาอะไรขายเอามันแล้วคนที่ขายมาให้ผมในวันนี้นะก็อยู่ในเพจเราด้วยนะครับพี่ดูเลยแล้วพี่ก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยผมเอากำไรนิดเดียวจริงๆนะฮะหลายคนโทรมาหาเลยว่าเฮ้ยทำไมพี่ขายราคานี้อะไรอย่างนี้นะคือไม่ได้เน้นว่าจะต้องกำไรอะไรมากมายนะครับอันนี้กล้าพูดเลยเพราะว่าเราเป็นร้านที่รับซื้อและขายในเพจเดียวกันในช่องเดียวกันคุณผู้ชมปกติที่คนหลายๆคนเขาไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเขาไม่อยากให้รู้ว่าเราต้นทุนมาเท่าไหร่นึกออกไหมครับอ่าแต่อันนี้คือให้ดูเลยนะครับว่าเรามาอย่างนี้จริงๆนะครับผมแล้วคนที่ขายเรามาเนี่ยเขาก็รู้ต้นทุนเราอยู่จริงๆเราไม่มีกระดากปากเราพูดได้ชัดเจนเต็มปากเต็มคำเพราะเราพูดความจริงไงฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้เนี่ยกำไรน้อยมากๆขายแค่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย นะแบ่งให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รถที่ดีมีคุณภาพแล้วเดิมแท้ทั้งคันโรงงานเนี่ยนะครับไปใช้งานกันแบบสบายใจหายห่วงตรงที่พักเท้าเขาเนี่ยนะฮะตรงนี้สามารถ service ตัวแบตเตอรี่ได้ง่ายๆนะครับในรุ่นก่อนๆนะฮะก่อนหน้าจะเป็น Gen สี่เนี่ยจะ service แบตเตอรี่มันค่อนข้างลำบากนะครับผมต้องเปิดใต้เบาะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ากุญแจรีโมทมันแบตเตอรี่หมดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะปวดหัวนิดนึงแต่ตัวนี้เนี่ยสมมติแบตเตอรี่หมดนะครับผมคุณสามารถไขน็อตสองตัวนี้แล้วคุณก็เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วใช้งานต่อได้เลยทันทีอันนี้ง่ายเลยนะครับดูแลง่ายมากๆนะครับผมอ่ะใครหาไว้ใช้งานครับ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทให้เร็วให้ไวนะฮะแล้วใครอยากจะ turn รถกับรถคันนี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับผมหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอท ดับเบิลยู หกสามห้า นะครับผมรับซื้อให้ราคาสูงนะฮะไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเราให้ราคาสูงและโอนเงินถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมและที่สำคัญปลอดภัยสบายใจหายห่วงเพราะว่าเรามีทีมงานเตรียมเอกสารมาให้เซ็นถึงหน้าบ้านนะครับผมอ่าเรียกว่าไม่ต้องเจอมิจฉาชีพไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับจะซื้อจะขายนึกถึง Wolfper Bike นะครับผมคันนี้ให้คะแนน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใหม่มาก สี่ร้อย โลแท้รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้ลาไปดูคันอีกคันนึงกันต่อดีกว่านะครับ Honda Lead ตัวใหม่นะคุณผู้ชมนะตัวนี้หน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาขายในราคา Honda Lead ตัวเก่านะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้เป็น Lead สอง พันยี่สิบห้า นะครับผมด้านหน้านี่จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับหน้ากากเหมือนเดิมแหละแต่ว่าตรงแผงหน้าอกนะครับตรงนี้นะฮะเขาจะเปลี่ยนโมเดลใหม่นะครับผมหลายๆส่วนก็จะเปลี่ยนใหม่นะฮะที่วางเท้าอะไรพวกนี้จะไม่เหมือนเดิมนะครับผมนะก็ตัวนี้นะฮะเรียกได้ว่า Gen หนึ่ง Gen สอง เข้ามาแบบรัวๆนะครับตัวนี้ถือว่าเป็น Gen สาม แล้วกันนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า และตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นสีเทา Special นะฮะเออนี่เห็นไหมฮะสีเทา Special สวยดีน่ารักดีนะครับผมนะอ่ะโอเคมาดูกันตัวนี้วิ่งเท่าไหร่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ด้านล่างรูปแบบเดิมนะครับผมนี่เจ็ดร้อยสองกิโลอันนี้ไมล์แท้เลยนะคุณผู้ชมแล้วตัวนี้เนี่ยนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียวมี book service มาให้ด้วยนะครับภาษีหมดปีหกเก้านะฮะนี่นะฮะผลิตปี สองพันยี่สิบห้า นะคุณผู้ชมรถหลักเดือนเท่านั้นนะครับทุกอย่างแวววาวสวยงามคมชัดหมดใต้เบาะขาวโพลนเลยนะฮะสภาพสวยใสนะครับผมนี่ซองนะครับผมใหม่ๆนะฮะเออนี่เล่มใหม่ๆนะครับผมปี สองพันยี่สิบห้าเอ่อพวกหัวน็อตนะครับผมนี่ให้ดูหัวน็อตกันนิดนึงนะใสๆเลยแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมดู ใต้เบาะนะครับเขาใหญ่ขนาดที่ว่าใส่แบบพวกโน้ตบุ๊กใส่กระเป๋า backpacker ได้เลยนะใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชมมาพร้อมกับเบาะที่หนานุ่มนั่งสบายนะครับผมด้านหลังเนี่ยสามารถใส่ rack ใส่กล่องได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องไปแปลงอะไรให้ยุ่งยากนะครับแต่ก่อนเขาจะมีเจาะรูมาในตัว generation ที่หนึ่งหรือตัวสองวาล์วนะครับแต่ตัวสี่วาล์วกับตัวสี่วาล์ว Gen สามตัวเนี้ยนะฮะเขาจะไม่มีมาให้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย rack เนี่ยเขาจะมีตัวเหล็กที่สามารถยึดกับด้านล่างตรงนี้ได้จากตรงนี้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเจาะก็ได้นะครับผมใครจะใช้แบบไหนก็ได้นะอ่าตัวนี้เจ็ดร้อยโลแท้ๆนะครับสภาพสวยยางหน้าหลังเหลือเยอะๆนะฮะนี่ฮะผ้าเบรกยังไม่เคยแกะยังไม่เคยเปิดแถมตัวนี้เป็นสี่วาล์ว อี เอส พี Plus แล้วด้วยนะครับเขาบล็อกเครื่องเดียวกับตัวสี่วาล์วตัวแรกแหละแต่ว่ามีการเปลี่ยน change minor change นะครับผมรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อยนะครับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะยางเยืองอะไรก็ยังใหม่นะครับนะฮะกันร้อนท่อไอเสียก็ยังสวยนะครับ mark เดิมอยู่ครบทุกจุดนะฮะสภาพสวยไม่มีล้มชนหมักหนักมาแต่อย่างใดตัวนี้ให้สภาพคะแนนเนี่ย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หักไปนิดนึงตรงนี้นะฮะเป็นริ้วรอยแบบว่าเวลาไปจอดตามห้างนะครับผมหรือว่าจอดคือเป็นรอยจากการจอดดูก็รู้เลยนะครับไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีอ่าไม่มีแม้กระทั่งล้มแปะนะคุณผู้ชมนะแล้วก็การระบายความร้อนเนี่ยนะครับเขามีเจาะฟินตรงนี้ด้วยนะครับลมเข้าตรงนี้เนี่ยก็ไประบายความร้อนข้างใต้เครื่องได้ดีนะฮะเบาะนั่งสบายและแถมเว้าด้านข้างเนี่ยอันนี้คือเดิมโรงงานเว้ามานะครับทำให้ขาไม่กางมากจนเกินไปประโยชน์ของ Lead นะครับก็คือที่วางเท้ากว้างใต้เบาะหนากว้างใหญ่นะครับผมใช้งานพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยฟินกันน่าดูนะฮะไปจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวอะไรพวกนี้นั่งสบายนะครับผมซ้อนสบายใส่ของใส่แกงได้เยอะและที่สำคัญบล็อกเครื่องสี่วาล์วตัวนี้โอ้โหมันแรงมากคุณผู้ชมบางคนทำข้างอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหวิ่ง กระจุยกระจายเลยนะครับผมเป็นรถที่แต่งสนุกนะฮะแล้วก็มีประวัติยาวนานเพราะว่าตัว Lead เนี่ยจริงๆเคยเข้ามาเป็นรถป๊อปในบ้านเรามาแล้วนะครับเมื่อหลายสิบปีก่อนนะฮะก็คนนิยมใช้กันพอสมควรนะครับตัวนี้ด้านหน้านะฮะเก๊ะน่าจะมี power outlet ใส่ให้นะครับผมเติมน้ำมันตรงนี้นะครับสามารถกดแบบนี้ได้ปุ๊บสมมติอย่างนี้นะกดลงด้านล่างจะเป็น seat กดด้านบนเป็น fuel นี่มันจะเด้งดึงอย่างนี้เลยนะอ่ะผมกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่ปุ๊บอย่างนี้เลยนะครับสะดวกสบายนะครับผมไม่ต้องลุกจากเบาะก็ได้มาดูเครื่องกันดีกว่านะครับว่าเครื่องดีกันขนาดไหนนะครับจับถ้อยเสียให้ดูนะปุ๊บเครื่องเย็นๆนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่า คันนี้เดี๋ยวเปิดราคาแบบสุดเร้าใจเลยนะครับไม่แพงนะคุณผู้ชมนะมาดูระบบไฟกันนะครับผมไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะครับไฟเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายติด เลี้ยวขวาติดนะครับผมอ่าแล้วก็นี่ฮะ daytime running light ติดนะครับไฟสูงไฟต่ำนี่ daytime running light ตรงนี้ติดครบหมดนะครับมาดูด้านหลังกันดีกว่านะฮะ อ่าไฟเลี้ยวขวานะครับไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวซ้ายครบถ้วนนะครับควันขาวไม่มีบิดคันเร่งนี่ไม่มีควันขาวคันเร่งปุ๊บ บิดเป็นมาเลยนะคุณผู้ชมไอคอนหน้าจอสว่างชัดเจนใช้งานได้ครบนะครับเลี้ยวซ้ายก็ติดเลี้ยวขวาก็ติดไฟสูงไฟต่ำก็ติด idling stop ก็ทำงานนะครับขออนุญาตดับเครื่องครับปุ๊บเครื่องดีประหยัดน้ำมันนะครับอ่าแล้วตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีกำลังแรงบิดอะไรพวกนี้มันดีนะครับใช้ได้เลยพร้อมใช้งานในเมืองนะครับออกวิ่งต่างจังหวัดคนก็ยังชอบกันเลยนะมันนุ่มนะครับผมนะอ่ะเอาโอเคนะฮะมาคุยกันเรื่องราคาดีกว่าตัว Lead ถ้าเกิดเป็นตัวสี่วาล์วนะครับรุ่นใหม่เนี่ยอ่าถ้าเป็นตัวรุ่นเก่ากว่านี้หนึ่งรุ่นหนึ่ง generation นะครับใหม่ๆวิ่งพันสองพันโลยังขายกันห้าสามเก้าเลยถูกไหมครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมตัว gen ใหม่ปีสองพันยี่สิบห้าแล้ววิ่งเจ็ดร้อยโลผมขายราคาแบบตลาดแตกกันไปเลยครับ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอครับคุณผู้ชม ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย ราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมนะใครที่หาไว้ใช้งานจับจองกันให้ไวช้าอดแน่นอนบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่ๆนะครับผม ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจค่าส่งถูกที่สุดอย่างกับอะไรนะฮะโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับห้าร้อยบาทนี้ส่งถึงหัวกระไดหน้าบ้านเพราะฉะนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะขายอยากจะ turn กับรถคันนี้นะฮะสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนบางทีห่างกัน ห้าพัน หมื่นหนึ่งเลยก็มีนะครับเราให้ราคาสูงและซื้อถึงที่ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติอีกและที่สำคัญคุณไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงเรื่องมิจฉาชีพครับเพราะว่าเรามีพนักงานของเราเตรียมเอกสารไปให้ถึงที่และพาไปเซ็นถึงที่นะครับผมเรียกว่ามีเอกสารให้เซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะฮะอุ่นใจสบายใจหายห่วงกันได้แน่นอนนะครับใครอยากซื้อคันนี้ใครอยากหาคันนี้ใครจะซื้อมือหนึ่งอยู่แล้วมาเจอเจ็ดร้อยโลเข้าไปปีสองพันยี่สิบห้าราคาประหยัดลงไปเป็นหมื่นๆนะฮะเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันมากห้าห หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ช้าอดครับคุณผู้ชมครับผม โทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับ จองก่อนได้ก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม โอ้โห มาถึงพระเอกของเรานะฮะวันนี้เนี่ย PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เอ บี เอส ด้วยนะคุณผู้ชม แล้วเป็นตัวสีดำตัดกราฟิกแดงนะฮะ ตัวนี้สวยเลยนะคุณผู้ชม คือเป็นดำตัดแดงจากโรงงานมาเลยนะครับ แล้วเจ้าของเดิมเนี่ยทนุถนอมรถมันเป็นอย่างดี เห็นไหมฮะว่าขนาดตัวด้านหลังนะครับ ยังไม่มีริ้วรอยเลยคุณผู้ชม สภาพใหม่จัดเลยนะฮะ เบาะเบอร์คือใหม่กริบเลยนะครับผม เนี่ยแฮนด์นะครับไม่มีขี้เกลือเลย คือจอดในร่มตลอดนะครับเขาดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนะฮะ อ่ะนี่นะครับผม ใต้เบาะสะอาด ฟองน้ำขาวคุณผู้ชม แล้วเบาะแท้เดิมโรงงานด้วยนะ เล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียวปี สองพันยี่สิบเอ็ด มี book service มาให้ด้วยนะครับ มีไม้ไอติม มีบาร์โค้ดมาอีก เรียกว่ามีครบเลยดีกว่า แล้วดูใต้ท้องครับ เห็นไหมฮะ รอยขีดข่วนยังแทบไม่มีอ่ะคุณผู้ชม ใหม่ขนาดนี้นะครับ ดูแลมาดีจริงๆนะครับ แล้วรถบ้านมือเดียว เจ้าของเดียวเท่านั้น ไม่มีล้ม ไม่มีชน ไม่มีแปะด้วยครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่ วาล์ว หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ตัว เอ บี เอส บาร์โค้ดยังมีอยู่เลยนะครับผม แล้วตัว เอ บี เอส เนี่ยความพิเศษของมันก็คือจะได้ดิสเบรกด้านหลังมาด้วยนะครับ อ่านี่กันร้อนท่อสวยๆนะครับผม ไม่มีแบบว่าขีดข่วน ไม่มีกระแทกอะไรใดๆมาทั้งสิ้นเลย คือสภาพทั้งคัน ผมให้คะแนนคันนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชม ที่พักเท้าเขาใส่ของ เอช ทู ซี แท้มาด้วยนะฮะ ชิวหน้าใสชิวหน้าใสแต่งมาแค่นี้นะครับผม คือผู้ใหญ่ใช้นะครับ ใช้งานน้อยไม่พอนะ ห้าพัน โลนะฮะ ยังแต่งมาแบบว่าพอน่ารักน่ารักนะครับผม ดิสเบรกสวยๆนะครับ mark เดิมอยู่ครบนะครับนี่ฮะ สวยๆเลยนี่ mark เดิมเห็นไหมครับ เนี่ย mark เดิมก็มีนะครับ แล้วเป็นตัว เอ บี เอส นะ ยางเดิมโรงงานมิชลิน City Grip นะครับ ไม่ใช่ตัว เอ็น ดี นะฮะ อันนี้คือเดิมโรงงาน เพราะฉะนั้นนุ่มหนึบแน่นอน มาดูเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ประหยัดน้ำมันนะ สี่ห้าสิบ โลลิตรเนี่ยมีเห็นได้ไม่ยากเลยนะครับ จับถ้อยเสียให้ดูว่าเครื่องดีขนาดไหนนะฮะ เครื่องเย็นกันขนาดไหน มาดูกันดีกว่านะครับผม หน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นจอ แอล ซี ดี ไม่มี burn ไม่มีไหม้วิ่งมา ห้าพันห้าร้อย โลแท้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยมีไฟผ่าหมากไฟฉุกเฉินมาให้เรียบร้อย มี traction control มาให้เรียบร้อยนะครับผม เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังคือครบเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูเครื่องกันหน่อยดีกว่า ควันขาวไม่มีบิดคันเร่งให้ดู ไม่มีเห็นไหมฮะ นี่ด้านท้าย โอ้โห มาพร้อมเลยนะครับผมนี่ความเร็วทำงานนะครับ แล้วก็นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูระบบไฟกันครับ เปิดปุ๊บนี่ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ไฟหน้า ไฟสูง ไฟต่ำ ติดครบหมด อ่า ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวขวา ติดครบครับ ไฟท้าย ติดครบครับ ไฟเบรกก็มาครับ นี่ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ติดครบทั้งหมดนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ idling stop ทำงานนะครับ นี่ เปิดปิดติดได้นะครับผม ใช้งานได้ครบหมดทุกปุ่มนะฮะ ขออนุญาตดับเครื่องนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ปั๊บ เครื่องดี เครื่องสดรถสภาพแบบ เก้าสิบ ถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ยางมิชลิน City Grip ไปด้วยนะฮะเน้นคันนี้บอกเลยครับว่าเน้นสภาพระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกบวกนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วได้เป็นตัวท็อป เอ บี เอส ด้วยนะครับใครที่แบบว่าหา PCX สักคันต้องการสภาพดีๆเดิมๆนะครับใหม่ๆนะคันนี้ไม่ควรพลาดคันนี้ผมไปเช็คราคามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็น PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ย้ำว่าต้องเป็น เอ บี เอส นะครับคือขนาดตัวธรรมดายังขายกันหกเก้าเก้า เจ็ดต้นๆนะครับส่วนตัว เอ บี เอส ขายกัน เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดปลายนะครับผมสภาพสวยๆวิ่งน้อยๆนะฮะไม่เอาสภาพแบบว่า สองสาม หมื่นโลมาเทียบนะครับอันนี้ไมล์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะคันนี้ คนอื่นขายอาจจะอยู่ผมไปเช็คราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดกลางเจ็ดปลายแต่คันนี้ผมเปิดราคาแค่เพียง เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมแพงกว่าตัว standard สองพัน แค่นั้นคุณผู้ชมคุณผู้ชมได้ตัว เอ บี เอส ไปแล้วราคานี้ผมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีด้วยฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแล้วอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยถูกขนาดไหนโคราชชลบุรีคิดแค่ห้าร้อยบาทฟังไม่ผิดนะครับโคราชชลบุรีคิดแค่ห้าร้อยบาทเพราะฉะนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรนะครับโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะฮะค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับผมรีบจับรีบจองนะครับบางทีห้านาทีสิบนาทีปิดหมดคลิปแล้วก็มีนะฮะจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนรถมือเดียวนะคุณผู้ชมแล้วไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีแปะเบาะเนี่ยฮะไม่มีขาดด้วยนะครับสภาพสวยใสไร้ริ้วรอยเลยทีเดียวนะครับใครที่อยากจะขายรถหรืออยากจะ turn กับคันนี้นะครับผมสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike รับรองไม่ผิดหวังนะฮะบางทีห่างกัน ห้าพัน ถึง หมื่นนึงเลยก็มีนะครับต้องเรียกได้ว่าราคาเนี่ยเราให้แบบไม่มีพ่อค้าคนกลางให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วไปถึงที่คุณไม่ต้องเสี่ยงมิจฉาชีพแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะว่าเรามีทีมงานของเราเองนะฮะไปถึงหน้างานและเอาเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมและโอนเงินเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติอีกนะครับรวดเร็วสะดวกสบายและไม่ต้องกระดิกไปไหนเลยนะครับเรามีทีมงานวิ่งทั่วประเทศเลยนะครับใครอยากจะขายรถอย่าเพิ่งขายใครครับถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike ส่วนใครที่จะซื้อรถนะครับดูรถไม่เป็นไม่เป็นไรซื้อกับ Wolfper Bike สบายใจได้เรามีบริการหลังการขายนะครับรับประกันเครื่องยนต์ไม่จำกัดระยะทางให้อีกต่างหากหนึ่งเดือนด้วยนะฮะซื้อแล้วสบายใจอุ่นใจได้แน่นอนมีคนดูแลให้ต่อให้หมดประกันไปแล้วก็ยังสามารถทักมาขอคำปรึกษาได้นะครับผมดูแลเคลียร์ให้หมดนะครับซ่อมที่ไหนไม่ได้ดูแลซ่อมให้ได้ด้วยนะฮะต่อให้หมดประกันไปแล้วก็ดูแลถึงนะครับผมอ่ะเรียกได้ว่าใครที่ติดตามกันไว้ไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยสำหรับช่อง Wolfper Bike นะครับจะมีรถคุณภาพเข้ามาหลากหลายรูปแบบให้คุณผู้ชมได้เลือกสรรได้เลือกชมกันนะฮะและสอดแทรกความรู้ไปให้ด้วยในทุกสัปดาห์นะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผมคุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วงมีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆและก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไว เราไปถึงที่แป๊บเดียวครับ ต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับ วัน สอง วันเรียบร้อยเลยนะฮะ ภายใน หนึ่ง วันด้วยซ้ำนะครับ ถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะ นัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ เรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับ ไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆ รถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรง ต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วง ซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไร ให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับ วันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ